ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ เสียงหลอนตอนดึก คืนนี้ ผมจะพาคุณฟังเรื่องเล่าที่อาจทำให้คุณต้องมองประตูห้องนอนอีกครั้ง ก่อนจะปิดไฟ ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนทุกค่ำคืน
สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีเรื่องจริงจากครอบครัวหนึ่ง ที่ตัดสินใจย้ายเข้าบ้านมือสองในกรุงเทพ โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่ข้างในนั้น คือของที่ถูกฝังไว้ และวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปไหน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณเมย์ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องย้ายบ้านพร้อมสามี และลูกชายวัย5 ขวบ บ้านหลังนี้อยู่ในซอยเงียบๆแถวบางเขน เจ้าของเก่าประกาศขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดมาก ภายนอกดูดี สะอาด เรียบร้อย แต่มีจุดเดียวที่เหมือนไม่มีใครกล้าแตะ นั่นคือสนามหญ้าหลังบ้าน ที่หญ้าขึ้นสูง และไม่มีร่องรอยถูกตัดมาหลายปี คืนแรกที่พวกเขาย้ายเข้าไป ทุกอย่างดูปกติครับ แต่พอถึงเวลานอน ลูกชายของเมย์พูดว่า แม่ พี่เขาชวนผมไปเล่นที่ใต้บันได ตอนแรก เมย์นึกว่าลูกฝันไป แต่คืนนั้น เธอกลับฝันเห็นเด็กผู้ชายในชุดนักเรียน นั่งอยู่ตรงมุมห้อง และยิ้มให้เธอเหมือนรู้จักกันมานาน เธอเล่าให้สามีฟัง แต่เขากลับหัวรอบ แล้วบอกว่า นี่มันกรุงเทพนะเม ไม่ใช่ป่าช้าเก่า อย่าอินมาก หลังจากนั้น สิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยขึ้น บางคืนลูกชายตื่นกลางดึก แล้วพูดว่า แม่ พี่เขายืนอยู่หลังประตู แต่พอเปิดออกไป ไม่มีใครเลย เมย์เริ่มรู้สึกไม่สบายตัว มักปวดหัวตอนกลางคืน และได้ยินเสียงเหมือนใครลากของบนพื้นไม้ บางทีเธอเห็นเชาคนเดินผ่านหน้าห้องน้ำทั้งที่สามีและลูกกำลังนอนอยู่ข้างๆ และที่น่ากลัวที่สุด คือวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังซักผ้า เธอก้มลงหยิบผ้ากองสุดท้ายขึ้นมา แต่ในกะละมังกลับมีผมยาวดำพันอยู่กับเศษผ้า ทั้งที่ในบ้านไม่มีใครผมยาวขนาดนั้น
หลังจากเมย์เริ่มพบกับเรื่องประหลาดในบ้าน เธอก็เริ่มสังเกตว่า เสียงแปลกๆ มักจะดังมาจากหลังบ้าน โดยเฉพาะตอนดึกๆ เสียงเหมือนคนลากโซ่ เสียงขูดกับพื้นปูน บางคืนเหมือนมีใครขุดดินใต้หน้าต่างห้องนอน แต่สามีของเมย์ก็ยังไม่เชื่อ เขาบอกว่า เธอเครียดไปเอง และเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ความคิดมาก กระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งบ้านหลับสนิท เสียงประตูรั้วเหล็กเปิดออกเอง ทั้งที่บ้านล็อกจากด้านใน กล้องวงจรปิดจับภาพได้ เป็นภาพรางๆของผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ที่ข้างถังขยะ ก่อนจะหายไปจากจอในพริบตา คืนนั้น เมย์ตัดสินใจสวดมนต์ก่อนนอน เธอเปิดไฟห้องพระ ท่องบทชินบัญชร แต่จู่ๆไฟก็ดับวูบ แล้วได้ยินเสียงเด็กกระซิบข้างหูว่า แม่ อย่าทำแบบนี้ พี่เขาไม่ชอบ เมย์เริ่มหวาดกลัว แต่ก็ยังไม่กล้าบอกใครมากนัก เธอเลือกที่จะอยู่กับมันเพื่อไม่ให้สามีลำบากใจ จนเช้าวันหนึ่ง เธอได้กลิ่นธูปจางๆลอยมาจากหลังบ้าน เมื่อเดินไปดู ใต้พุ่มไม้ตรงมุมรั้ว มีของดำวางอยู่ เป็นห่อผ้าดำๆ ผูกด้วยด้ายแดง มีเศษกระดูกกับเล็บมืออยู่ในนั้นด้วย
หลังจากเมย์ทะเลาะกับเอกอย่างหนัก เธอก็เก็บกระเป๋า พาลูกชายกลับไปอยู่บ้านแม่ในต่างจังหวัด ทิ้งเอกให้อยู่บ้านคนเดียว ในคืนนั้นเอง เอกกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องนั่งเล่น เขาได้ยินเสียงลากของหนักๆมาจากชั้นล่าง ทั้งที่ตัวเขาอยู่คนเดียวในบ้าน ตอนแรกก็คิดว่าแมวหลุดเข้ามา แต่เมื่อเดินลงไป เขาพบว่าไม่มีอะไรเลย ประตูหน้าต่างทุกบานอย่างล็อกสนิท กลางดึก เอกสะดุ้งตื่นเพราะเสียงลูกชายร้องไห้ แต่เขานึกได้ว่า เมย์พาลูกกลับไปต่างจังหวัดแล้ว และเมื่อหันไปทางปลายเตียง เขาเห็นเงาของเด็กผู้ชาย ยืนอยู่เงียบๆ วันต่อมา เอกพยายามไม่คิดอะไรมาก แต่เมื่อเขาเดินผ่านหลังบ้าน กลับได้กลิ่นน้ำมันหอมเย็นลอยแตะจมูก และที่พื้นหลังบ้านเหมือนมีรอยเถ้ากระดูกโปรยไว้เป็นเส้นๆ คืนนั้น ขณะอาบน้ำ เอกได้ยินเสียงผู้หญิงพึมพำ เหมือนสวดอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ เขาค่อยๆปิดน้ำและแนบหูฟัง เสียงนั้นยังอยู่ ดังขึ้น ดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ก่อนจะเงียบลงเหมือนถูกตัดไปในทันที เอกเริ่มกลัว เขาโทรหาเมย์บอกว่าอยากให้กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่เมย์ปฏิเสธและพูดแค่เพียงว่า คุณไม่เชื่อฉันเอง ตอนนี้คุณต้องเผชิญกับมันคนเดียวแล้วล่ะ
เช้าวันต่อมา เอกตัดสินใจไปหาพระอาจารย์ที่มีคนแนะนำมา หลังจากฟังเรื่องทั้งหมด อาจารย์ไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มบางๆ แล้วบอกว่า บ้านนี้มันไม่ใช่แค่มีผี แต่มันมีของดำฝังไว้ และของกำลังเรียกวิญญาณเข้ามาเรื่อยๆ อาจารย์บอกให้เขาเตรียมข้าวสุก3ก้อน น้ำเปล่า ธูป16 ดอก และมีดปลายแหลม เพื่อประกอบพิธีในคืนวันเสาร์ คืนเดือนมืดที่แรงที่สุด และคืนนั้น พิธี ขุดถอนของก็เริ่มต้นขึ้น
คืนวันเสาร์ เวลา4 ทุ่มตรง เอกจุดธูป16 ดอกตามที่อาจารย์บอก อาจารย์นั่งอยู่กลางลานหลังบ้าน มีเส้นสายสิญจน์ล้อมรอบ และมีขันน้ำมนต์วางข้างตัว ลมเย็นวูบแรกพัดผ่านทันทีที่ธูปมอด อาจารย์เริ่มท่องคาถาเสียงต่ำ จากนั้นเขาหยิบมีดปลายแหลมกรีดลงพื้น พร้อมบอกให้เอกขุดตรงมุมรั้วข้างแท้งน้ำ เอกขุดไปไม่ถึง5 ฟุต เขาเจอกล่องไม้ผูกเชือกแดง ภายในมีเศษกระดูกเผา ผมมนุษย์ และตุ๊กตาดินเผาขนาดเท่าฝ่ามือ ตุ๊กตาตัวนั้นมีตะปูเสียบไว้ตรงตา ทันทีที่ยกขึ้น เสียงคล้ายลมหายใจขาดขาดดังมาจากหลังบ้าน พร้อมกับเสียงฝีเท้าเปียกน้ำก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ อาจารย์ตะโกนห้ามไม่ให้เอกหันไปมอง พร้อมสาดน้ำมนต์ออกไปเป็นวงกว้าง เสียงหวีดร้องแหลมสูง ดังสนั่น เหมือนวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ ถูกเผาไหม้จากภายใน พิธีใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 30 นาที กลิ่นเหม็นเน่าในอากาศหายไป ความเย็นยะเยือกจางลง และบรรยากาศรอบบ้านเงียบสงบอีกครั้ง ก่อนกลับ อาจารย์มองหน้าเอกแล้วพูดว่า นี่แค่ของชุดแรก ยังมีอีก2 จุดในบ้านที่ต้องขุดต่อ หลังจากการถอนของทั้ง3 จุดผ่านไป เอกฝันอีกครั้ง ในฝัน เขาเห็นหญิงแก่หน้าเละ ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน เธอพูดกับเขาว่า ขอบใจนะ ที่ปล่อยฉันไป จากนั้น เธอก็หายไปในสายลม เมและลูกชายกลับมาบ้านในอีกไม่กี่สัปดาห์ถัดมา ครอบครัวได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง ไม่มีเสียงแปลกๆ ไม่มีฝันร้าย ไม่มีรอยเท้าหรือกลิ่นธูปลอยกลางดึกอีกต่อไป เอกเปลี่ยนไป เขาเริ่มเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และเริ่มห้อยพระติดตัวไว้เสมอ เรื่องนี้คือคำเตือนว่า บางครั้ง ของมือสองที่ได้มา อาจมีของที่เจ้าของเก่า เขาลืมไว้
และนี่คือเสียงสุดท้ายของคืนนี้ ถ้าคุณรู้สึกขนลุก หรือยังไม่กล้านอนคนเดียว กดไลค์และกดติดตามเสียงหลอนตอนดึก เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องจริงหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีก แล้วพบกันใหม่ในความมืดของค่ำคืนหน้า